โอ้ห่างหายไปเลยสำหรับเกรียนโอนะครับมาริโอบาโลเตลลี่มาพูดถึงกันหน่อยตอนนี้มีรายงานข่าวล่าสุดว่าเกรียนโอจะเป็นนักเตะคนล่าสุดหรือเปล่าที่เตรียมรับข้อเสนอจากซาอุดิอาระเบียครับไปโกยเงินที่ลีกตะวันออกกลางซะอย่างนั้นนะมาริโอนะครับอือหืออันนี้เป็นรายงานข่าวจาก ที เอ็ม ดับเบิลยู ครับสื่อจากอิตาลีนะรายงานบอกเลยว่ามาริโอบาโลเตลลี่ครับกองหน้าจอมเกรียนคนนี้คือนักเตะคนล่าสุดที่มีโอกาสย้ายไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียนะครับดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีอย่างบาโลเตลลี่ย้ายไปอยู่กับ เอฟ ซี ซิยงในสวิตเซอร์แลนด์นะครับเมื่อสิงหาคมปีก่อนด้วยสัญญายาว สอง ปี รายงานล่าสุดบอกว่าเกรียนโอครับไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของซิยงแล้วในฤดูกาลหน้าและถูกสั่งให้แยกซ้อมเดี่ยวช่วงปรีซีซั่นเพื่อรอข้อเสนอจากทีมที่ให้ความสนใจคาดหมายว่าจะมีข้อเสนอชิ้นงามจากซาอุดิอาระเบียนะยื่นเข้ามาให้เขาพิจารณาในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยครับแม้ตอนนี้ยังไม่มีการเจรจากับซิยงอย่างจริงจังมาริโอบาโลเตลลี่ครับลงสนามไป สิบเก้า เกมในสวิตเซอร์แลนด์ครับเมื่อฤดูกาลก่อนยิงไป เก้า ประตูด้วยกันนะโอ้โหหายหน้าหายตาเลยนะพี่ซูเปอร์มาริโอตอนนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับเหมือนจะไม่ได้อยู่ในแผนจำทีมของซิยงแล้วด้วยนะครับอาจจะไปโกยเงินที่ซาอุดิอาระเบียก็ได้ครับแก่ตัวไปแล้วนะครับเมื่อก่อนนี่อยู่ไหนก็เกรียนเขาไปหมดเลยสำหรับเกรียนโอนะครับมาริโอบาโลเตลลี่ยังจำกันได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเลยฮะ